ครับเดี๋ยวจะเสียบยอดมะม่วงนะครับนะให้ดูเป็นตัวอย่างสัก หนึ่งตัวอย่างนะครับนะ อุปกรณ์นะครับต้นตอนะครับนะ ต้นตอนี่ ผมจะเป็นตลับนาคนะครับนะแล้วก็ที่เป็นยอดของ น้ำดอกไม้สีทองนะครับ กรรไกรตัดกิ่งไม้นะครับผมเชือกฟางเอาไว้มัดนะครับ มีดนะครับนะ อันงอเอาไว้เช็ดมีดนะครับ เทปพันกิ่งไม้นะครับผม โอเคครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับผม เดี๋ยว แอลกอฮอล์ทำความสะอาดมีดก่อนนะครับ ครับผม นะครับฆ่าเชื้อนะครับผม โอเคครับผม แห้งนิดนะครับ การกิ่งไม้ก็จำเป็นนะครับผมนะครับในการ ตัดแต่งในการตัด ยอดมาเสียบอะไรนะครับผม ต้นตอนี้เพาะไว้นานแล้วนะครับนะเพาะเอาไว้ก็ได้ครับผม เม็ดมะม่วงที่ เสียใต้โคนต้นนะครับเอามาล้าง ให้สะอาดแล้วก็เอาเพาะนะครับนะแค่เดือนเดียวก็ใช้การได้ครับผมนะ อันนี้ผมเพาะไว้หลายเดือนแล้วครับนะ หรือจะไปซื้อตามร้านก็ได้นะครับก็มีจำหน่ายนะครับนะ ต้นละไม่เท่าไหร่ไม่กี่บาทนะครับนะไปซื้อมาทำเป็นต้นตอนะครับนะ เริ่มกันเลยนะครับนะ นี่ต้นตอนะครับ นี่ตัดทิ้งไปเลย ครับ อันนี้ยอดนะครับ มีดต้องคมๆนะครับผมนะ เราปาดเป็นลิ่มนะครับเสียบเป็นลิ่มนะครับผม ลักษณะนี้นะครับ ลำบาก หาต้นตอนะครับ เสียบเข้าไป ถ้าต้นตอกับ ยอดพันธุ์ไม่เท่ากันก็ต้องให้ชิดข้างใดข้างหนึ่งนะครับนะ เพื่อเยื่อเจริญพันธุ์เขาได้สัมผัสกันนะครับ แล้วพันด้วยเชือกฟางนะครับ โอเคครับผม นะครับผม ใกล้นะครับ นะครับผม แล้วเราก็เอาเทป พันหน่อยนะครับกันน้ำเข้าแผลนะครับผม เอาเทปพันกิ่งไม้พันหน่อยครับ พันจากล่างขึ้นบนนะครับ พันจากล่างขึ้นบนนะกันน้ำเข้านะครับ พันไปยาวๆหน่อยก็ได้ครับผม เรียบร้อยครับผม ร้อยนะครับ นะฮะ การเสียบยอดมะม่วงนะครับนะ เสียบยอด อย่างอื่นก็เหมือนกันครับผมอันเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไว้ในตู้อบนะครับถ้าไม่ไว้ในตู้อบเราก็ใช้ถุงพลาสติกนะครับนะ มาคลุมไว้ก็ได้นะครับ ใช้ถุงมาคลุมไว้แบบนี้ก็ได้นะครับผม ครับ เนี่ย ถ้าเรายังไม่เข้าตู้อบนะครับแล้วก็เอาถุงมา คลุมไว้นี่ให้เลยมาเลยแผลมาหน่อยนะครับนะ อย่าให้น้ำเข้านะครับ คลุมไว้เพื่อเป็นการไม่ให้ ยอดพันธุ์ขายน้ำนะครับเดี๋ยวเขาจะแห้งตายซะก่อนนะครับนะ เพื่อควบคุมความชื้นเอาไว้นะครับนะ ก็ประมาณนี้ครับผมนะ การ เสียบยอดนะครับมะม่วง ทำได้ครับไม่ยากครับผมลองดูนะครับ ลองทำดูครับอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็ดีกว่าไม่ทำนะครับนะ ทำแล้วได้รู้ว่าเราทำได้ไม่ได้ยังไงนะครับนะ โอเคนะครับการเสียบยอดมะม่วงก็มีแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับวันนี้จะให้ดู การเสียบยอดมะม่วงนะครับอันนี้เสียบแล้วก็เขียนเป็นแผนผังไว้นะครับนะ ว่าตรงไหนเป็นอะไรนะครับนะมี มะม่วงอะไรบ้างนะครับนะ นี่ครับผมเขียนไว้กันลืมครับผมนะ ครับ มีฟ้าลั่นมีแรดมีน้ำดอกไม้อะไรเงี้ยครับทำไว้นะครับไปดูของจริงครับผม นี่ครับผมนี่ติดแล้วนะครับนะครับผม อันนี้ติดแล้วนะครับผมอันนี้เป็นน้ำดอกไม้นะครับผมนะ ส่วนอันนี้ นี่เพิ่งแกะ เชือกฟางออกเมื่อกี้นะครับนี่รอยนะครับรอยเสียบนะครับ อันนี้เป็นม่วงแรดนะครับนะม่วงแรดครับผม ที่ทำไม่ติดก็มีนะครับหลายกิ่งหลายแผลนะครับ <laughs> ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับนะ ต้นตอจริงๆนะเป็นทองดำนะครับนะใบใหญ่อย่างนี้นะครับ อันนี้เพื่อนให้มาครับผมนะ ก็มาลองเสียบยอดดูนะครับ ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับนะ ครับไม่ทำก็ไม่รู้นะครับนะ เพื่อนๆว่างๆก็ลองเสียบยอดดูนะครับนะ เสียบยอดมะม่วงดูนะครับ ทำได้ครับผมนะจะเพาะต้นกล้าก่อนก็ได้นะครับ หรือจะซื้อมาก็ได้นะครับต้นกล้าก็มีจำหน่ายครับผมตามร้านขาย พันไม้กล้าไม้ไปดูได้นะครับนะ วิธีเสียบยอดมะม่วงครับผม โอเคครับ